สวัสดีครับผม กลับมาพบกันเป็นครั้งที่ 14 นะครับกับการตามล่าหาการ์ด SSR ของขนมโอเรนย่านะครับ ที่มีการแถม การ์ดสะสมของ Dragon Ball Z นะครับผม ก็วันนี้นะครับเพิ่งไปรับออเดอร์ออนไลน์มาเมื่อเช้านะฮะที่เซเว่นนะฮะก็สั่งให้สั่งออนไลน์ได้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะฮะแล้วก็เพิ่งทราบข่าวล่าสุดมาว่า ถึง ออเดอร์ออนไลน์จะไม่มีนะสำหรับ part นี้นะฮะคือจบแล้วต่อไปก็คือจะมีเฉพาะวางขายตามเซเว่นให้เราไปตามล่ากันนะฮะเมื่อกี้เพิ่งแจ้งมาในเพจนะฮะ ก็ลองดูแล้วกัน แล้ววันนี้เมื่อกี้นี่เองตอนช่วง 11 โมงเที่ยงแล้วก็บ่ายโมงก็มีเปิด รอบอะไรรอบพิเศษแล้วกันให้สั่งออนไลน์ได้นะผมก็สั่งไม่ทันเพราะมีเขาแจ้งเขาไปก็ปั๊บเดียวอ่ะแต่มีจำนวนไม่เยอะแต่ก็มีคนสั่งได้นะรอบละนิดหน่อยนิดหน่อย5 ทีหมดอ่ะง่ายๆแต่ตอนนี้เป็นที่รู้กันแล้วว่าไม่มีเปิดให้สั่งออนไลน์แล้วนะ ตอนนี้ก็คือต้องไปตามหาตามเซเว่นกันแล้วกันอาทิตย์ที่ผ่านมาเห็นที่ต่างจังหวัดเนี่ยเซเว่นของเขาเพียบเลยนะฮะกรุงเทพช่วง 3-4 วันที่ผ่านตั้งแต่วันศุกร์ก็ไม่มีของเข้าเลยนะ ที่ผมมาแถวรามคำแหง แถวศรีนครินทร์ไม่มีนะ ก็เดี๋ยว วันนี้พรุ่งนี้ก็ออกไปลุยต่อฮะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่บอกกันว่าพรุ่งนี้สไปเดอร์แมนเข้าฉายแล้วนะครับผมอย่าลืมไปดูกันโอเค นี่ก็เป็นล็อตการผลิตของขนมบนซองขนมนะ วันที่ 7 ธันวาคมนะฮะ อันนี้ก็ได้มาไม่ใช่6แพ็คหรือมาเปิด1แพ็คก่อนนะฮะ นี่ก็เรียง1ถึง8นะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ว่ารอบนี้จะ <coughs> ได้อะไรดีๆเขาบ้างไหม โอเคครับลุยกันเลยแล้วกัน คือการออกขายขนมรอบนี้นะทางผู้ผลิตโดนด่าเละฮะ ซาบอนกับเดนเด้ไม่ธรรมดา คนไกล เท่าเต่า รีลินกับเพชรมังกร สองที่3ก็ช่วงนี้ราคาการ์ดตกวูบไปนะฮะตอนนี้เห็นอีกการ์ด R เนี่ยขายกันอยู่มา150ที่เห็นนะส่วน SR ก็ลงมาอยู่ที่ประมาณที่เห็นนะ600 ถึง 800นะแต่ถ้าใบที่มันเป็นใบที่คนนิยมก็ยังราคาสูงอยู่นะครับ ออกแต่คอมมอนจะรอดก็เหมือนเดิมผมว่ามันก็อยู่แถวล่างอ่ะล็อตเนี้ยไอ้ใบพิเศษอ่ะหนึ่งไอ้แถวบนไม่ค่อยได้เจอน้อยมากอ่ะแต่ก็มีนะเคยเจอ SR อยู่ไอ้ซองแรกเลยอยู่ทีนึง เท่าเต่ากับอ่ะผู้เท่าเต่ามากับผู้เท่าเต่า <laughs> ก็ช่วงการออกขายของโอเดนย่าล็อตเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พนักงานผู้ ลูกค้าแล้วกัน ก็มีปัญหากับพนักงานเซเว่นเยอะมากนะผมเห็นแบบมีคนมาโพสต์ประสบการณ์ที่ไปพบไปเจอนะ แนวกับ ฟรีเซอร์2ที่5ช่วงนี้อากาศเย็นไงกรุงเทพแล้วก็เห็นก็ระวังนะไอ้โควิดสายพันธุ์ไอ้เนี่ยโอไมครอนออกมาเยอะมากเลยนะสังเกตเริ่มเยอะแล้วนะ เฮ้ย แวบๆมา ลุ้นกันโอ้เห็นแล้วเป็น R ไม่รู้ R อะไร ไอตัวไอ้ฟีดฟันฟรีเซอร์ที่งอๆผมส่งไปเคลมแล้วนะทางบริษัทคุยกับทางบริษัทแล้วก็เขาหยุดรับเคลมวันนี้วันสุดท้ายวันที่22นะฮะ โกคูครับผม การ์ดเบอร์105ใบนิวยังไม่มีด้วย ก็สวยดีไหมสวยโหถ้าเป็นนะถ้าเป็น SR จะสวยมากเลยขอบทอง วิบวับวิบวับวิบวับ ก็คือไอ้ที่กรณีที่ว่าไอ้หนึ่งห่อหนึ่งแพ็คจะได้ไอ้ใบพิเศษ2ใบอ่ะมันก็มีแต่มีน้อยมากอ่ะ น้อยมากที่ผมดูนะมีคนผมมาฟุกไปได้มา2รอบแต่ถ้าอยู่คนอื่นเขาก็ไม่มีได้กันนะ ปิโกโลก็ได้มังกร ซองสุดท้าย ก็ย้ำอีกทีตอนนี้ออนไลน์จะไม่มีให้สั่งแล้วไม่ต้องมานั่งพะวงไม่ต้องเฝ้านะตอนนี้ก็คือ อาศัยความขยัน <laughs> ออกไปตามล่าตามหากันนะฮะ ผมก็ไม่รู้มันสลับ station ยังไงเพราะเมื่อก่อน loop มันจะเป็นที่ว่า วางขายในกรุงเทพเสร็จปุ๊บกรุงเทพหมดกรุงเทพมีขอจะไปเอาลงต่างจังหวัดเสร็จปุ๊บพอต่างจังหวัดหมดปุ๊บก็จะมาออนไลน์แต่ตอนนี้มันตัดออนไลน์ไปได้แล้วก็เหลือนี่เนี่ยวิ่ง ก็ไปเล่นเอาดูนะฮะ ไอ้ยา ยาชิโรเบะกับ โกโล โอเคผลประกอบการห่อนี้ก็เหมือนเดิมผมเปิดมาผมยังไม่เคยเจอเอ็นทั้งห่อแต่มีคนเจอหลายคนเลยนะแต่ผมยังไม่เจอ ก็จะได้เนี่ยอย่างต่ำ R 1ใบแน่ๆที่ไอ้นี่นะประสบการณ์ตรงผมเปิดมาไม่ต่ำกว่า30แพ็คนะ นี่ครับ ก็สวยดีนะไปนี้เดี๋ยวถ้าเป็นไอ้นี่จะแจ่มมากเลย ก็ตามนี้ฮะ ก็วันนี้ผลประกอบการก็อย่างที่เห็นได้อามา1ใบนะครับผม แล้วก็ ตอนนี้ก็อย่างที่บอกลู่ทางการที่ได้ไอตัวไอขนมโอเดนย่าตอนเนี้ย มันก็ต้องไปตามไล่ล่าหากันตามสาขาเซเว่นผมแนะนำนะ ไปลองสอบถามทางเซเว่นสาขาที่คุณจะไปดูว่าไอ้รถส่งของเข้ามากี่โมง คุณไปรอตอนรถมาส่งของอ่ะ แล้วมันส่วนมากไอ้ตัวโอเดนย่ามันจะอยู่ในถังพลาสติกสีเขียวสีน้ำเงินสีเทาอ่ะที่เขาต้องมาเปิดอ่ะ คือของลงปุ๊บคุณก็ไปรอเขาเปิดเลย ซึ่งถ้าเขาเปิดมาแล้วมียังไงเขาต้องขายให้คุณ ถ้าคุณมาก่อนคือไม่ใครมารอก่อนคุณอ่ะนะ เขาจะมาอ้างคุณคุณที่จองไม่ได้มันไม่มีการจองเว้ย เพราะถ้าคุณไปกลับไป walk in เฉยๆจะไปเจอไม่มีหรอกก็ส่วนมากก็ไว้สังเกตนะ ไว้หลังร้านกันไม่วางบน shelf นะฮะ ถามทีก็บางพนักงานบางทีทำงานด้วยกันแม่งตอบไม่ตรงคนนึงบอกมีคนบอกไม่มีนะ แล้วก็ limit ถึงในเกตตี้เขามีนะ limit มันคือให้3ซองต่อ1บิลนะฮะไม่ให้1ลูกค้า1บิลก็หมายว่าถ้าคุณจะเอาหมดอ่ะ8ห่อก็แยกบิลนะฮะทำได้ เพราะบางสาขาหัวหมอขายให้ลูกค้าซองเดียว มันก็ใช่ป่ะ ไม่รู้นะเพราะไอ้หลาย ๆ ภูมิภาคมันก็แตกต่างกันนะ แต่ถ้าที่กติกาเป็นอย่างนี้คือ3ซองต่อ1บิลนะฮะก็ลองดูแล้วกัน ก็เอาว่าถึงตรงนี้แล้วถ้าเกิดคลิปมันพอจะสร้างความบันเทิงได้บ้างก็กดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคครับขอบคุณมากแล้วเจอกันครั้งหน้าครับสุขสนานกันตามล่าหาการ์ดโอเดนย่านะครับผมและขอให้ลูกได้ SSR นะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ